ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยังอาจารย์ทุกคน รวมไปถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับผม พบเจอกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม ยามเช้าๆนะครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องป้องปลายสุผู้สุคนนะครับ พ่อกับผมคือเก่านะครับ กะ คลิปนี้ ก่อนสิเขาไปเฮ็ดงานนะครับยามเช้าๆนะครับผม กะเขามาเบิงน้ำเบิงอาหารนกนะครับผมที่ช่ำไว้นะครับ โอ้ใส่เวลาโดนพอสมควรนะครับ เพื่อ สิแล้วนะครับกะหลายโตนะครับผม บรรยากาศยามเช้าก็ อึมครึมนะครับผมมีแดดแน่ มีเมฆเป็นบางส่วน ลักษณะคือฝนสิตกนะครับผม บ่แม่นพยากรณ์อากาศนะครับผม เป็นคนมักนกนี่แหละครับกะ ให้ อาหารให้น้ำนกแล้วนะครับผมกะ ใส่เวลาพอสมควรนะครับ ก็หลายโตนะครับผม ก็มีทั้งนกช่ำ มีทั้งนกพร้อมฝึกแล้วก็มีทั้งนกฝึกแล้วนะครับ นี่ก็พร้อมเอาไปฝึกนะครับผม ขึ้นพะเนียดแล้ว เฮ็ดแล้วนะครับ นี่ก็เอาไปฝึกได้เลยนะครับตัวนี้ขึ้นแล้วเฮ็ดแล้วนะครับ มีคู่อ่างพร้อมนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ก็เฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่นะครับยังใหม่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มเฮ็ดแล้วนะครับเริ่มมีปากมีเสียงนะครับผม ส่วนข้างในนั่นก็สิเป็นนกไม้นะครับ เป็นนกไม้นะครับผม เจ็ดแปดตัวนะครับข้างในนกไม้ นะครับ บ่ว่าแต่นกไม้นกเก่านกฝึกแหละครับ นกช่ำ กะ มี เอฟ ซี บางท่านเพิ่นกะ จองไว้กะ กะยังบ่ฮู้แน่ชัดนะครับว่าเพิ่นสิเอาแท้บ่นะครับผม คันเอาแท้กะ ติดต่อ เข้ามาได้นะครับผม ก็จะได้ส่งให้นะครับ คันเอาแท้ก็สิได้ส่งให้นะครับผมติดต่อเข้ามานะครับ หรืออาจารย์ท่านใดมองหาอยู่ก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับผมศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า หก ห้า สอง สอง สี่นะครับผม หมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ฝึกได้เลยนะครับผม ขึ้นพะเนียดเล่นได้เลยครับตัวนี้ กระโจมก็ฝึกแน่แล้วนะครับผม จะเล่นอยู่นะครับ แต่กับพ่ท่านได้นกนะครับผม ตัวนี้ก็เอาไปฝึกได้เลยนะครับ ส่วนสองตัวข้างในนั่นก็ยังใหม่อยู่นะครับ ให้เขาให้น้ำเรียบร้อยก็โอ้ ใส่เวลานะครับ ก่อนสิเขาไปเฮ็ดงาน ก็เขามาเบิ้งล่ะครับผม เลี้ยงเพิ่นแล้วก็ต้องดูแล ให้ดีล่ะครับ นี่ก็คันแล้วนะครับผมนกไม้นะครับ มองหานกช่ำนกไปเลี้ยงนกไปฝึกอ่ะติดต่อเข้ามาได้นะครับผม นกมงคลก็มีนะครับผมริวตันก็มีอยู่นะครับตัวหนึ่ง ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ การตกลงกะสิได้นำจัดส่งให้นะครับผม แต่ก็เห็นสอบถามเข้ามาหลายนะครับ เห็นสอบถามเขามาหลายแต่ก็ยังบ่ทันแน่ชัดว่าเอาแท้หรือบ่นะครับผมมันก็เลยยังกักๆอยู่ นี่นะครับ แบ่งเบิดละครับผมนกใหม่ นะครับ ตัวนี้ก็ต่อได้มาตั้งแต่ขน ข้อพอท่านออกนะครับแต่น้อยๆซุมือนี้ก็ โอ้งามนะครับตัวนี้ แดงงดงาม ดีแห้งนะครับตัวนี้ ต่อได้มาแต่น้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ เริ่มมีปากมีเสียงแล้วนะครับ นี่แหละครับอยู่อยู่ข้างในสวนนะครับผมนี่ นี่ก็เป็นอีก ส่วนหนึ่งนะครับบัดนี้ก็สิออกไปให้ อาหารข้างนอกแล้วครับ สิออกไปให้มีอีกนะครับผมอยู่ข้างนอกสวยแล้วนี่เพื่อสิแล้วแต่ละมือพี่น้องเอ้ย หลายนะครับ กับแบ่งเขาไปแน่ปล่อยแน่ นี่ก็เป็นหม่องหนึงนะครับผมอีกหม่องหนึงก็อยู่ตลาดนะครับ อันนี้อยู่บ้านบิงนะครับผม ตำบลดองกระเม็ด อำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษนะครับบัดนี้ผมกสิ ไปให้ข้างหน้านะครับผม แบ่งเบิดแล้วครับผมนกติดเฉลยแล้วก็แบ่งนะครับ นกพร้อมฝึกก็แบ่งนกฝึกแล้วก็แบ่ง นกช้ำก็แบ่งนะครับ กะ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่ติดต่อสอบถามเข้ามานั่นกะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม พร้อมจบผมก็ส่งให้ทันทีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหน้านะครับผม สวยแล้วครับพี่น้องบาทนี้ เพื่อสีแล้วนะครับผมบ่ได้ไปไสล่ะครับคันได้มาให้อาหารนกอะ ชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นละครับ นี่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นติดต่อไว้กะ พร้อมส่งนะครับสโนหน่อยนะครับผม เฉลยสามตัวแล้วนะครับนี่ เอาไปฝึกต่อ เล่นได้เลยนะครับเอาไปฝึกต่อเอานะครับผม เฉลยสามตัวนะครับตัวนี้ คารมพ่อฟังนะครับเสียงกลางเต็มนะครับผม หนึ่งกุกนะครับ กะล่อเพิ่นยืนยันมาอยู่นะครับเพราะว่ามีคนจองไว้นะครับ นี่ครับผม นี่ไม้นะครับนี่นกไม้ รอเพิ่นยืนยันเข้ามานะครับ เอาแทกอ่ะผมก็จะได้ส่งนะครับผม ส่วนตัวนี้ไม้นะครับยังไม้อยู่ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ริวตันนะครับผม ตันเปียนะครับนี่ นี่นะครับ มือเศร้าลงค้อนเล่นนะครับผมผมเขามาเห็น นี่นะครับ ปีกลัวแล้วนะครับผม มาท่านมีกุกนะครับ นี่แหละครับ ก็มี เอฟ ซี ในช่องมีท่านผู้ชม เพิ่นติดต่อไว้อยู่นะครับผมแต่ว่าก็ว่าท่านหูว่า สิเอาแท่ลอยบอนะครับผม เอาแท่ผมก็พร้อมส่งแล้วครับ ริวตันนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับ นกมงคลเฝ้าบ้านโอเคเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เจ้าน้องโพครับตัวนี้บ่ได้แบ่งนะครับผม โอ้ทายคนพี่น้อง หัวแหล่ดำปื้อๆอยู่นะครับ นะครับตัวนี้เฉลยเจ็ดตัวแล้วนะครับผม ตัวนี้ตัวนี้ขอไว้ก่อนนะครับ นี่แหละครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับให้อาหารเช้านี่นะครับผมอยู่หมองนึงนะครับนี่ เหลืออีกหมองนึง มือแรงพุ่นละครับหรือสิเอาตอนเจ้าของว่างนะครับ หลายหลายพอสมควรนะครับผม อีกหมองนึงอยู่ตลาดนั่นแห้งตลาดแห้งแบบนี้อันนั้นก็โอ้ใส่เวลาโดนแล้วครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับ ก็ทั้งเบิดก็ประมาณ ยี่สิบห้าตัวครับอยู่นี่ อยู่บ้านบิงนะครับผม ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรกะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า หก ห้า สอง สอง สี่นะครับผม ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า หก ห้า สอง สอง สี่นะครับ แม่นแท้กันเดินทางมาหาเองนี่แห้งแต่ดีนะครับผมโอ้ยดีนะครับเดินทางมาก็สิได้พูดคุยกัน ครับมักอันแบบใดจังใดก็สิได้ เว้าให้ถือเลยนะครับกะ ตั้งเทื่อได้เห็นโตเห็นตนก็อาจสิมักนะครับเบื้องไล่เบื้องหยังลักษณะท่าทางนะครับผม ก็อยากให้มานั่นแหละครับส่วนหลาย ให้มาเลือกเอาเองนะครับ ว่าสิเป็นนกไหม นกเอาไปฝึกหรือนกฝึกแล้วนะครับผม กะฝากเป็นกำลังใจให้กันน้ำนะครับผม ขอบคุณ ทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม กะเหมาะสมแก่เวลาแล้วนะครับ สายแล้วนะครับผมเพื่อสีขี่รถ เข้าไปเหตุงานอีกนะครับเข้าไปอีกก็ประมาณสิบกิโลแล้วครับผมนี่ก็คาดว่ากันสี่สองโมงแล้วล่ะครับสวยอีกตามเคยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กันน้ำนะครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มันหมานนะครับผม เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย ตามตัวไม้ก็ให้ได้กันสุผู้สุคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับผม
นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับ
นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม
เขาใหญ่เมือง คุณหมอน้อยครับ
ครับนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับ
สู้ ครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย